ทุกสิ่งเกิดจากกรรมเก่าที่ทำไว้หรือไม่ ถาม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเกิดมาจากกรรมเก่าที่เคยทำไว้ใช่หรือไม่ครับ ตอบ พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ที่เชื่อว่าทุกสิ่งเกิดจากกรรมเก่า จัดเป็นความเข้าใจผิดชนิดหนึ่ง โดยท่านให้พิจารณาว่า ถ้าทุกสิ่งเกิดจากกรรมเก่าทั้งหมดแล้ว ก็แปลว่าการตัดสินใจฆ่าการตัดสินใจขโมย การตัดสินใจผิดลูกผิดเมียชาวบ้านการตัดสินใจโกหก และการตัดสินใจกินเหล้าเมายา ล้วนเป็นผลมาจากกรรมเก่าด้วยนะสิ กรรมเก่าในอดีตชาติตระเตรียมเขาวงกตไว้ให้เราเดิน ในปัจจุบันชาติ เรามีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาต่างๆ กรรมเก่าในอดีตชาติตระเตรียมอุปสรรคและเครื่องทุ่นแรงไว้เป็นหย่อมๆในปัจจุบันชาติเรามีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะทำลายหรือยอมแพ้อุปสรรค กับทั้งมีสิทธิ์ตัดสินใจว่า หรือทิ้งขว้างเครื่องทุ่นแรง การมีครูที่ดีการทำทานรักษาศีลให้จิตเห็นความจริงชัดเจนไม่บิดเบี้ยว ตลอดจนความเป็นคนช่างสังเกตว่า คิดอย่างไรจิตจึงสว่างเบา ทำเหตุอย่างไรจิตจึงมืดทึบ นั่นแหละจะมีส่วนช่วยให้การตัดสินใจเลือกครั้งสำคัญสำคัญในวงกฏที่ถูกขีดด้วยกรรมเก่านี้ เป็นไปเพื่อพบทางออก สุดสิ้นการงมหลงทางในเขาวงกฏเสียที การตัดสินใจใหม่ๆและการค้นให้พบทางออกนั้นเป็นเรื่องของกรรมใหม่แท้ๆ ตัวตนเก่าๆของคุณตายไปแล้ว ฟื้นขึ้นมาช่วยคุณไม่ได้แล้ว และคุณก็ไม่สามารถขอร้องให้ตัวตนนั้นๆเปลี่ยนแปลงกรรมเพื่อจะได้ให้ผลเป็นตัวคุณที่ดีขึ้นแต่อย่างใด อีกประการหนึ่ง บางสิ่งบางอย่างไม่ได้เกิดขึ้นจากบุญหรือบาปอันเคยประกอบไว้ ทว่าเป็นผลลัพธ์อันเป็นรูปธรรมที่เกิดจากเหตุอันเป็นรูปธรรม ยกตัวอย่างเช่น คุณชอบกินอาหารบางอย่างที่แสลงกับท้อง กินเข้าไปแล้วท้องเสีย การท้องเสียเกิดขึ้นจากอาหารที่เลือกกิน ไม่ใช่เกิดจากกรรมเก่า หรือเห็นฝนตกอยากออกไปวิ่งเล่นด้วยความตั้งใจจะทำให้เกิดความสนุกหรือผ่อนคลายหายร้อน แต่กลับเป็นหวัด อันนี้ก็ไม่ได้มาจากกรรมเก่าเช่นกัน แต่หากคุณจำเป็นต้องอยู่ในที่ที่เขามีแต่อาหารแสลงสำหรับคุณ หรืออยู่ในที่ที่ฝนตกชุกไม่เหมาะกับสุขภาพของคุณ อันนั้นอาจเป็นผลของกรรมเก่าได้เหมือนกัน ศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงที่อยู่จะเป็นตัวชี้ว่า คุณทำกรรมเก่ามาหนักแค่ไหน ต้องได้รับผลอีกนานประมาณใด กว่าจะสามารถตัดสินใจเลือกความเปลี่ยนแปลงในทางดีขึ้น กล่าวโดยสรุปคือ อย่างไรคุณก็ต้องต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ทำมาหากินโดยสุจริต และตัดสินใจเพื่อความสุขความเจริญโดยส่วนเดียว ไม่ต้องก้มหน้าก้มตา เดินอยู่บนเส้นทางที่กรรมเก่าขีดไว้เสมอไปครับ